ไกลเลยบ่นี่เกมแรกไกลเลยบ่
เฮ้ยไกลแท้ๆแหละไกลเขาด้วยมันไกลห้อง
<laughs>
เดี๋ยวมีเวลาสวัสดีครับ
เออ
มื้อนี้มาเนี่ยผู้ว่าหาเขียดแมนหาเขียดจะได้ไปตัดอ้อย
เอ้ยตัดอ้อยเด้อ
ตัดอ้อยเลย สิพาเราลงขอบขอบจังหน่อย ผู้บอกเก่งเลย สวัสดีคนดูสามพันกว่าคนนะครับที่ดูช่องอื่นอยู่ที่ไม่ใช่ช่องนี้
อ่า ช่องนี้มีแต่คนหน้าตาดีเท่านั้นแหละที่ดูอ่ะ
มี เราบอกผู้เปิดคนดูพุ่งพรวดรวดตัวท่าน
<laughs>
<laughs> ว่าว่ามันกราบชีวิตพุ่งพรวดรวด ไอพี่แพรนี่ไง ที่พี่บอกว่าผมอยากเล่นกับพี่เขาพี่เขามาแล้วเนี่ย เอา
ใช่ละเฮา
เอาเอาลงฟังพี่กัน
โอ้โห โอ้ยังยังยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เอาออกข้างนอกกันออกข้างนอกกันออกข้างนอกกันเขาประสาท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 กันครับประสาทกัน
ข้างนอกบ่ ข้างนอกไปใส่ มาสั่นเนาะ โอเคโอเค
เขาประสาทกัน
เข้าไปกรุงศรีอยุธยาตอนต้นครับ
เอ้ยไปไกลโพดกลับมาก่อน <laughs> แต่ว่าเขาไปไกลโพด ตอนไปซะไปจะเจ็บเจ็บเจ็บ
เอา
นี่ครับ
สวยสวยสวย
ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้เขามีสไนป่ะไอ
ได้อยู่ ได้ยูเอ็มพีเราค่อยตาเป็นเบื่อเท่
เอ้ยลุงไหวลุงไหวเขาบอกลุงไหว
ตายเป็นเบื่อเท่
หักออกอย่างไวลุงหลายปะนั่นอยู่กับว่ามันลูกคนเหรอ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอยู่กับอยู่ได้
ใจเย็นเด้อผู้เฒ่าเด้อนี่มือนี้เล่นกับผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้ข่อยสิโซสไนให้เจ้าเบิ่ง
โอเคครับจัดไป
นี่เจ้ายางมานี่ข่อยถืออยู่นี่ เบิ่ง นี่
โชว์โชว์โชว์เลยครับโชว์เลยเดี๋ยวสิเบิ่ง
นี่นี่ไงกระโชกกระโชกอยู่นี่เด้โช
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่โชนี่โชไอ้เบิ่งอยู่เนี่ยเป็นไง้เป็นไงสุดยอดป่ะ
โอเคโอ สุดยอดสุดยอด
เป็นไง
บ่เคยเห็นจ้าเสือสไน
ข่อยสุดยอดเออเป็นไงล่ะต้องบอกแล้ว
โอ้ตาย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 
ข่อยโซ่ไอ้เจ้าเบิ่งคักนี่แหละ ข่อยบ่ยิงเด้
โอ้ผมก็เคยเห็น
ข่อยยิงบ่เป็น
ผมเคยเคยเห็น
ข่อยบ่ยิงเด้
เอาปืนอย่างอื่นบ่มีนะยุ่มข่อยอยู่เด้ดีพี่เอาบ่
อุ้ยบ่ข่อย ข่อยมี เอเคแล้วข่อยมี
เอาไป
เอ เค แล้วแล้วข่อยซุ่มโป่งมันบาดเด้ ซุ่มโป่งมันเขาแบบวิกเตอร์แบบซุ่มโป่ง
มา
เขาใจเย็นๆกางเกง
เย็น ใจเย็น
กางเกงข่อยคือแดงดีแถวว่าเย็นวาบรถไฟข่อยคือเสียว
เออเออเออผมอย่าลุกที่ละเออเออ สั่งการโดยเสียงอีกเด้อนี่
ตั้งการเดือเสียง
ใช่หรอมันคือบ่มีเหยื่อ
เดี๋ยวเหยื่อก็แล่นผ่านมา
เฮ้ยนั่นเนี่ยมาแล้วนั่นเนี่ยมันมาแล้วนั่น
มัน มันบ่แม่นนั่นนั่นผีนั่นผี
ยิงมันแม่นั่นน่ะ ผีบ่นั่นเอาบ่
ผี ผีอ้ายผี
โอ้
มันคือผีอ้าย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไม่ไม่โลโลเมื่อกี้มันเพื่อเห็น้เมื่อกี้มันมีเพื่อใดอย่างงี้เมื่อกี้เพื่อใดอย่างงี้
โอ อืม มุ้ยไฟเบิ่งตัว
ไม่ไปเบิ้งไม่ไปเบิ้งหา
อืมคนบ่
มีบ่มีบ่
คนบ่เขาเบิ่งสตรีมเนาะ
ไม่มาทำมีบ่ทำมีบ่ทำมีเลยบ่ทำมีเลย เอาออกไปตรงนั้น
จะไปใส่ขวดไปน้ำเลยนี่
ตามมาตามมาตามมาข่อยพาไปไปเล่นสาว
บ่ย่าน
สาวบ้านนู้น
อืมโน่นนี่
อัน บาโนนน
เอามันคือมืดเลย
มันมันไฟดับตัวบ่ได้ใจขาไฟ
นั่นดิโอ้ยโมเมนมันนี่ก็อันนี้
มันเป็นผีผีผีไอผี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 
ผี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 
ผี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  Nope. ผีมันคือไอ้ข้างหลังไอ้
เอาหลังมาหลังมา
หลังบ่เป็นหยังหลังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังข่อยบ่ไปข่อยบ่ได้เป็นสิวหลังข่อยอะ
หลังหลังหลัง
หลังข่อยบ่ได้เป็นสิว
บ่โอเคโอเค
โอเคมา
เดี๋ยว เดี๋ยวทั้งนี้ที่เจ็บแห้งหลังเป็นสิวเลยนี่ตุ่มหนองขึ้นเพียบ
โอ้ยหลังเป็นสิวนะโอ้โห ไปพาซะข่อยว่าเบิ่งทรงแล้วนะ
สิวตรงผ่าที่บนฝีดิ
อ๋อโทษโทษไป ไม่ฝีเอาเลยว่ายเอาเลยป่ะเอาเล่นเก่าเด้
เอาเอาเอาทางมัน
เออ
ทางมันทางมัน
มันไปทางไปทาง
มีดบ่ล่ะเอามีดบ่ล่ะ
ทางมันไปเลย
เปิด
อุ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้
เปิดไม่บอกเขาเอามีดบ่ว่าสั่นอยากเจอบ่มีดเนี่ย
เหลือไว้ให้เออ เหลือไว้ให้ค่อยเคี้ยวบ้าง วันนี้ไอ้ไอ้ถึงวันนี้ไอ้
ไม่ใช่
ตามมาตามมา
ไม่ใช่
ปึ๊บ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 
โอเค
ปึ๊บไอ้เดือดพระพุทธไอ้เดือดพระพุทธ
ใส่ลงไปทางไหนหรอโอ้เนี่ย
เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เออนอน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 เออป่าแต่
เออเออเออตายเป็นเบื่อแท้
นอนไอ้
ตายเป็นเบื่อแท้สูอ่ะ
ถามทำมึงได้ถาม พี่ผู้เฒ่าเล่นเกมเหรอใช่ครับ
เออ
ไอไอไอ
ตายเป็นเบื่อแท้สู
ไอดีผมนั่นแหละ
เออ
ไอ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 มันเรียนเขามาแท้
เยี่ยมเขา
ทำทรงคือเป็นบอท
มามา
มันทำทรงคือเป็นบอท
มาโลดบักลา
นี่
มาโลดบักลา
เออยิงกันโยนี่ทำทรงคือยิงกันโยแลนเขามาแท้
อ่า
เขามาแท้ เขามาแท้เตือข่อยมันเขามาแท้
ใช่แล้วมันก็ไม่นานมากแต่ว่า มาบักลามา
มาเร็วมาเร็วไอ้ไอ้มาเร็วประตูนี่แหละเดี๋ยวมันแลนเขามากันข่อยยิงสวย
Marked a location.
มา มาบักลามา
มาเด้อมาเด้อ
เอาสูบซ่าไว้สูบซ่าไว้สวย
เออเออไอ้ยังอยู่ว่านั่งยิ้มเบิดมือมันมาไป
อ่า
อุ้ยระเบิด บ่เจ็บปานใด เล็กน้อยถึงปานกลาง
อ่า ไม่ได้กินไอ้ดอกบักลาประสบการณ์มันต่างกัน
แมน ประสบการณ์เขาสูงสุดยอด
หนึ่ง
ไปไหน
สอง
สาม
สาม
พี่ไอ้ไอ้
เอ้ยก็ดีเลยวะ
ไอ้ไอ้มานี่ไอ้ขวาขวาเฮ้ยขวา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 
หันมาหันมาหันมา
มามามา
มันมันมันสิลงมาใหม่แล้วมันสิมาเถื่อนเขาใส่เบื้องรถ
มันไอ้มันว่ามันเที่ยงเลยนะนอนมารับไปสามมือหมดแรงมาสามตัวว่ากัน ผมมาอยู่ทั้งหัวมาอยู่ทั้งหัวมาอยู่ทั้งหัว
อยู่ตรงหัวอยู่ตรงหัวมันลงมาได้ป่ะนี่
มันอยู่ทั้งหัว มันลงมาไม่ได้มันลงมาไม่ได้ ข่อยข่อยปิดช่องแอร์ไว้มันลงมาไม่ได้ดอก
เดี๋ยวมันถามมูมัน โอเค
มันแลนมันแลนมันแลนโหนในมูมันตายสามเลยนะ
เออ
ผวาเติบตัว
เออ เออย่านแล้วหำหดแล้วนั่น
เนี่ย อุ้ยโหดปุ่นเรามันเสียวคิมนี่บอกมันเวลามันเหี่ยว
เออ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมาแจมมันมีตัวมาแจมมัน
มันถึงยิงมันถึงยิง อุ้ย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 มันเจ็บมันเจ็บเจ็บแฮะ
โอ้ยโอ้ยตื่นตื่นผีตื่นผี
เจ็บแฮะ ปึ๊บไปมึงไอ้เบิ้งระเบิดข่อยมันปั๊มยาอยู่จังหวะนี้แหละระเบิดข่อยเป๊ะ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 ไอ้
บ่ ทางเลย เฮ้ยมีเพื่อนมันมาเพื่อนมันลงมา
อ้าวอ้าว
สวยโอ้โห สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก
นี่นี่พี่นี่เนี่ยเดี๋ยวขอยไปรอมันให้
ผีมันสิขาข่อยบ่นี่
บ่ขาบ่ขามันสวบคอเจ้าซื่อๆแต่บ่ขาเจ้าดอกมันสวบคอ
ถ้าข่อยลงมานี่ผีสิขาข่อยบ่ บ่ ยิงผีถิ่มลงสร้างมันเออ
จะไปยิงมันเห็นหยังมันตีข่อยอ๋อ
เอาบ่ เออ เออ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 วายวายวาย
บ่เป็นหยังไอ้บ่เป็นหยังแค่บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บอันแค่เลือดออกทั้งทวารหนักทั้งแปด มันจะใส่มันจะใส่
นี่มันมามันมาแล้วมันอยู่นวลเด้ออยู่นวล
โน้นโน้นสวรรค์บอก
นี่นี่โน่นนี่
Marked a location.
เออโน้นนี่โน้นนี่โอ้ยมันเป็นแสดงว่ามันเป็นมันเป็นลูกเคิงแน่นอนในซื้อโน้นนี่
นี่นี่
ลูกเคิงแท้แท้
แมน โน่นนี่คุณโนนนี่
ไหนคุณโนนี่
ไหนคุณโนนนี่คุณอยู่ไหนคุณมาเดี๋ยวนี้
ขอบคุณเพื่อนรักนักเก็ตนะครับสำหรับ หัวใจสีส้วม มันอยู่เทิงมันอยู่เทิง ตึงสไนเปอร์
โอ้เจ้าของอ่ะ เดี๋ยวไปจกของกันเดี๋ยว
ปืด ปืดเอลว่ามันสิเกตระบบก้มปะนั่น
ว่าแล้ว หลังโยกไปเลยนี่
มันไปแล้วคุณโนนี่
ใช่ละ
เพื่อนเธอว่าไงเพื่อนแบงค์
อ้าว
แล้วคุณนักเก็ต
เอาเราบอกอันนั้นมันตายเบิดเลยที่พวกโดดมาใหม่น่ะ
ตายแล้วถึกระเบิดข่อยบ้างหันเด หนามูเลย
โอ้โห เสียใจเถอะวะ
บ่ได้หอดคิ้วบอกนั้นมันลาดข่อยบางโนนี่อ่ะ มันลาดคิ้วข่อย
โอ้โนนนี่จำซื้อไว้เด้อโนนนี่เด้อ
โนนี่โนนี่ อุ้ยบัดอุ้ยอุ้ยเห็นหัวเห็นหัวแต่ถ้าเบิ่งคิ้วฝีข่อยได้
โอเคจัดไป
Help!
ไปกันเลย
สวย
ไปกันเลย
สวย
ไปกันเลยมัน
สวยสวยสวย
ไปกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
นี่เงี้ย
มันสู่ห้องบ่ได้ดอกประสบการณ์มันต่างกัน
แมนมันไอ้ไอ้ไอ้ไปเลยไปเลยไอ้ ดักตรงนี้ไอ้
มันมาให้มันมา
ไอ้มันมาไอ้
ให้มันมา
ไอ้
ให้มันมา
ไอ้สวยไอ้ไอ้สวยสวยไอ้
เฮ้ยไปยิงข่อย
มันมันยิงมันยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันบอกมันบอกอุ้ยถอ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 ยหลัง
เฮ้ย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  เออเออโอ้ยถึกถึกถึกเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยถอยถอยพี่ถอยพี่ไอ้ไอ้ถอยพี่
ถอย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 
ไอ้ นี่แหละมุมหากินของเรา
ใจเย็นบักลาใจเย็นบักลา
ใจเย็นเด้อสูกูมีแค่สองคนเด้อสูกับสีฟ้ายิงแต่กูไหล
เออ
Thank you.
เดี๋ยวมาให้กำลังใจไปเล่นเกมโอเคเจอกันเพื่อนเจอกันคนใส่เนาะโอ้คนละเอียดครับผมคนละเอียด มันคือก็ถึก ปั๊มยาก่อนตัวเขาก็อุ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าไปย่านมันแรงมามันสิตำระเบิดข่อย โอ้ระเบิดข่อยบ่มี
เฮ้ยสองตัววะ เดี๋ยวสองตัวมันอยู่ทั้งวะ เอ้านี่ยังไง
ฟังไง
โอ้ยทางเลยบ่เดี๋ยวนี้
ฟังเลยเหรอ
โอ้ โอ้ผู้เล่นหน้าใหม่ตัวนั้น
เออ ว้าผู้เล่นหน้าใหม่ ชื่อฝีนอก เจ็บเติมอยู่กัน อันมันดักเขาได้บอกตัวนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการมัน
มันจะยังไงนี่
สวัสดีครับกล้องสวัสดีครับแลนออกตรงนี้แล้วเขา คอยเบิ่งวงกัน
วางแผนมาวางแผนมาข่อยแล่นน้ำกุ่นอย่างเดียวเลยข่อย
เอ้ตามมา นี่เขาออกนี่ซอดบางหันทะลุบางนี้
สวยโอ้เป็นแผนการที่ดีมาก
นี่ ไอ้ไอ้เขา อย่าไปหยอง หนามันก็คือคือพอเขาดอกเขายิงเบิดแหละเห็นบักใดก็ได้
โอ้นัก โอ้เจ้านักเลงเก่านี่คือแล่นไปน้ำสัตว์ไปน้ำคือปวดนี่คือหวดเนี่ย
โอ้โหคนคนนักมวยเก่าเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ย หนาเขาหนาเขา
เดี๋ยวยา
เออเออเออ
ไอ้
เดี๋ยวลูฟี่ใจเย็นบักละ ว้ายหูเอ้า
ไอ้มันมันต้องเล่นเกาไอ้ไอ้มันต้องเล่นเกา
โอ้ตาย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 ถึงมัดสวนเขา
เออ เออ ไอ้เอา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 ลง power กันไอ้มัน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 เอา power power เมื่อกี้เจอนักเลงเก่าซื้อเมื่อกี้
เอาลงใส่ลงใส่ลงใส่ power เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว พลาดไปนิดเดียว
พลาดไปนิดเดียวพลาดไปนิดเดียว
Let's head to Power Plant.
บางทีมันตายแล้วว่าหัน
เออ
บางทีมันตายแล้ว
เขาต้องจิตใจต้องเด็ดเดียวกันหน่อยอย่าไปสงสารเขาแม้เจ้าน่ะ
เออ ไม่ได้สงสารนะยิงว่าถือเขาซื้อว่าหัน
อืมว่า <laughs> ตรงนี้กับพอถึงยังนัดยิ่งไป
ไปแล้ว ว่าถือจังนัดแมน <laughs> สวัสดีสุขุสุขคนนะครับผมกทมครับ
อืม
ได้ได้หลายๆเอาแม่ไอเอาแม่
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น เหยื่อเราเหยื่อเราเห็นไหม
เอาใส่โกคูแม่ไอ
เห็นเหยื่อเขาบ่เฮ้ย
เออ
ซ้ายขวาเด้อซ้ายขวามีเบิด
เอาเลยนี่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 ของเรียนนี่
เฮ้ยบักเล็ด เฮ้ยบักนั่นมันเลียนอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจงมันไปปล่อยมันเด็กอุ้ยบักนึงลงมาเลยมันดูลงมาได้
เฮ้ยบักนึงมาไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลังข่อยกลับมา
ลงมาไหม เป็นสิวใบ
หลังข่อยมาสูสูขึ้น
นี่หันสวน
สวย
หันสวนบางทีแล้ว
โอ้สุดยอดเลยวันนี้เฟกไม่รุ่นแม่
นี่ เออไปไหนล่ะ
เดี๋ยวข่อยเมียบเก็บของก่อนเมียบเก็บของก่อน
ไอไอไอ
จกจกจกลาจกจกบักลาจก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 
ไอไอไอ ไอไอไอข่อยข่อยประทันไอเลยว่ะ
เอาคูณสามบอกเอา
เอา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 เบิร์ดตอนนี้เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง
นี่เอดับนะนี่เอดับมา
โอ้ยสวยนี่ นะเอาเบิ้งมาเนี่ยข่อยสิโซ เอ ดับเบิลยู ให้เจ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้งคิวฟีดโหลดแป๊บนึงนะครับปั๊มยากันได้ ไปมีปั๊มยากัน
โอเคโอเคครับโอเค
ที่ใส่
เดี๋ยวค่อยรีก่อนสั่น
ตีไอ้ผู้เฒ่าเล่นเกมนะไอ้ที่โฮมนั่นเลยครับอันทีมงานตัดอ้อย
ค่อยรีก่อน เออ เนียนครับ อันที่พูดเพิ่นกระจอกกระจอกกันละ
นี่บอกกระจอกดอกเขามีของเด้
แก่แต่จับแล้วบอกไว้เลย
นี่เตปีบดังปังกว่าเด้เนี่ยปีบลอยไปสามกิโลเมตรพุ่น
อ่า อ่า โอ้ตีนแตกเบิด
แน่ เฮ้ยยิบ
โอ้ย เออเออเออเอาหลังมาหลังมา
ไอ้ไอ้ไอ้ข่อยก็หักไอ้ได้ข่อยลบกัน ไอ้ลบลบลบ
ลบลบก่อนลบก่อนเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน
สโมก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 เกอร์นี่
ยังยังประสบการณ์มันต่างกันเห็นยังข่อยบ่ได้ดอก
แมน
ข่อยอยู่แถวนี้ บักเมื่อบักเมื่อกี้ตายหรือยังวะ
พันเตพี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ย
โอเค
ไปแล้ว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 ข่อยมาละไอ้ข่อยมาแล้วมาต่อยจะละไอ้
เออ มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม
เอ้ ย ขายยาเสียงผิวอี ได้สามตัว ดูคลิปผู้เฒ่าใน
เฮ้ยสีเด็กไกลเลยตัวนี้
ขอบคุณครับเขาว่าดูคลิปผู้เฒ่าใน
Thank you.
YouTube บ่อยมากค่ะเขาบอก พี่ยูกิ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
แต่เขาบอกเบิ้งคนละซ่องว่ามันซ่องนี่พะนะ
เอาบ่
หยอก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 ขอบคุณหนึ่งผู้ติดตามใหม่ครับ
<laughs> เสียใจเลย
คุณออโรรา นะครับ ไอ้พร้อมไป
พร้อม
ข่อยบ่ทันพร้อม
พร้อมตายหรือพร้อมเอียง
<laughs> ไอ้ข่อยมีวิธีนะข่อยข่อยแบบข่อยมีแผนข่อยมีแผน
อ๋อ วิธีมึงลงไปสูบซ่าก่อนข่อยเครียด สูบซ่าเอาวางมาเบิ่งแผนบางใด
<laughs> จะเรียนไปข่อย จะเป็นตัวล่อข่อยจะเป็นตัวยิง
โอเค
จะเชื่อจะเชื่อใจข่อยวะ
โอ้คุ้นๆไว้แผนนี้
จะเชื่อใจข่อยวะ
เชื่อมาปานนี้ต้องเชื่อใจแล้ว
ไอ้
จังไดก็ต้องเชื่อใจละ
ไอแลนข่อยรักไป
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไอ้ไอ้ขอขอล็อกย่อยไอ้ขอล็อกขอล็อกไป
อู้ดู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 พุทธมังกาธรรมังมังกาสังฆมังกามาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้บ่ได้กินไอ้ดอกบักลา
ไอ้ขอถึงแล้วไอ้ไปไหนไปไหนนัดหนึ่งแล้วไอ้นัดหนึ่งแล้ว
ได้บ่ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่
ได้แค่ยิง ขอบคุณก็ตามนะครับ
เป็นไงหนีหมด
หนีหมด แต่มันหลบไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้มันมันเหลือสามตัวไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเขาจะเข้าวงกันยังไงวะ
กระแลนเข่าตัวไอ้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 
แม่นบ่เฮ้ยมันมันปะทะกันไปมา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 
คนละตี้คนละตี้ ไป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 ไอ้ไปไปไอ้ไอ้
มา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  ตายเป็นเบื่อแท้
ได้ไปเบื่อใช่
ไก่ได้ยังนี่ไก่ได้ยังนี่
บ่หูคือกัน
อู้กุ๊ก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 นี่คาถา
โอ้ยบัดนี้บ่แม่นรถใกล้สิกว่าอุ้ยเทิงหลังคาบ่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน้าผมหน้าผม
นะผม นี่นี่
หน้าผมหน้าผม
นี่นี่นี่
กุ๊ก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 
อุ้ยระเบิดไอ้ระเบิดระเบิดไอ้ระเบิดระเบิด
ไป หนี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 
ระเบิด
โอ้ยหมอนี่เล่นระเบิดเว้ย
อุ้ยไอ้ระเบิดไอ้ไอ้ระเบิดระเบิดไอ้ระเบิด
เออหนีหนีมาแล้ว
ไอ้ระเบิดไอ้ไอ้ระเบิดไอ้
อู้หู นี่เป็นไหนจักอยู่บ่
โอ้ยเอาวะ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 หมอ
อ่า อ่า อ่าเอ้า
ไก่ได้
เอาไหนไกลเลย
แม่เขาไก่ได้นี่
เอ้าอู้คือสุดยอดดิวะ
เออเขาไก่ได้
อู้สุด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 
เขาได้ไก่ได้แต่ไอ้
เอา
ไปได้
สุดยอดแต่เอาถอดทรงเอาบ้างเอา ดากมาดมบ้างกันน่ะ
โอ้ยบอมันมันมันสิโตแตกใส่หน้าเจ้า
คือสุดยอดเลย <laughs> สุดยอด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 ดากดม อู้สุดจัดสุดจัดบาด มันแปดปูเก้าปูพุ่นบ่นำเฮ็ดอุ่นหลุดอยู่
เมื่อ เฮ็ดอูรูดอู้มันก็เก่าอยู่เด้เฮ็ดอูรูดปานนี้ <laughs> เก่าโป้อยู่เด้
<laughs> โอ้สุดจัดสุดจัด